ตามที่ ดูแลในพื้นที่ตามแนวชายแดนอยู่นะครับในปัจจุบันจริงๆแล้ว ทางของเราและก็ทางด้านฝั่งกัมพูชาโดยเฉพาะผู้บังคับบัญชาของเราท่านผู้บัญชาการทหารบกท่านแม่ทัพภาคที่2ท่านก็ สั่งการเน้นย้ำให้ดูแลพื้นที่ ดังนั้นในการดำเนินการของเรานั้น โดยปกติเราก็พร้อมที่จะปกป้องอธิปไตยของเราอยู่แล้วแต่หลังจากที่ เราได้ลาออกจากสมาชิกคณะกรรมการตามที่เป็นข่าวแล้วนั้น ความเข้มข้นของเราก็เพิ่มขึ้น สถานการณ์ตามแนวชายแดนจริงๆแล้วก็ไม่ถึงกับตึงเครียดนะครับผู้บังคับหน่วยในพื้นที่ก็ยังสามารถ ที่จะพบปะพูดคุยอย่างน้อยก็ยังสามารถที่จะโทรศัพท์กันได้ก็สรุปแล้วปัญหาในพื้นที่ตามแนวชายแดนเนี่ยก็ไม่ตึงเครียดไม่เป็นไปตามข่าวครับ
นะครับข้อเท็จจริงเป็นไงเกี่ยวกับว่ามีข่าวว่าทางฝ่ายกัมพูชาทางโดยสมเด็จฮุนเซนบอกว่า ไทยส่งอาวุธหนักเข้าไปตึงในพื้นที่ชายแดนไทยเตรียมยิงถล่มกัมพูชาในวันที่1 กรกฎาคมนี้มันข้อเท็จจริงมันมีมูลอย่างไร
ผมยืนยันว่าไม่มีแน่นอนครับคือกำลังของกองทัพภาคที่2ดูแลในพื้นที่โดยกองกำลังสุรนารีเนี่ยเรายังคงใช้กำลังป้องกันชายแดนประจำปีที่เราดำเนินการอยู่ไม่มีการเสริมหรือว่าเพิ่มกำลังใดๆทั้งสิ้นก็ผมขอยืนยันแน่นอนครับ ถึงแม้ว่าในช่วงที่เราปะทะกับทหารของกัมพูชาในช่วงวันที่ 22 เมษายนถึงวันที่ 3 พฤษภาคมเนี่ยเราก็ไม่มีการเพิ่มเติมกำลังจากข้างหลังก็ยังคงใช้ ชายแดนในปัจจุบันก็ยัง คงเป็นกำลังเดิมที่ดูแลพื้นที่ชายแดนอยู่ครับ ดังนั้นเป็นไปไม่ได้เพราะว่า แน่ชัดนโยบายของ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมผู้บัญชาการทหารบก เป็นเจตนารมณ์และนโยบายสั่งการมาโดยชัดเจนว่าเราจะไม่เป็นฝ่ายริเริ่มก่อนนะครับเราจะปกป้องอธิปไตยของเราตาม เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นดังนั้นตามที่ผู้นำของกัมพูชาว่าเราเตรียมการที่จะ โจมตีวันที่1ผมยืนยัน 100% 1000% ว่าเป็นไปไม่ได้แน่นอนครับเราก็เตรียมพร้อมปกป้องอธิปไตยแต่ถ้า วันที่1มันเกิดขึ้นจริงผมคิดว่าไม่ใช่คิดว่าหรอกครับผม น่าจะเป็นการสร้างสถานการณ์ของทางด้านนู้นมากกว่าเห็นว่า ในการปะทะกันแต่ละครั้งที่เกิดมาในช่วงที่ผ่านมา 2-3 ครั้งเนี่ยทางด้านกัมพูชาก็จะกล่าวหาเราในทุกๆเวทีว่าเราเป็นฝ่าย โจมตีก่อนทั้งที่เราก็มี เขามีหลักฐานชัดเจนว่าเราแค่ตอบโต้เพื่อป้องกันอธิปไตย ที่แท้จริงแล้วทางด้านกัมพูชาเป็นฝ่ายโจมตีดังนั้นถ้าจะเกิดจริงๆในวันที่1ตามที่ผู้นำของกัมพูชา ได้ให้ข่าวสารมานั้นมันน่าจะเป็นการสร้างสถานการณ์เพื่อหวังผลอย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นมาครับ
ยังยืนยันว่ากระสุนนัดแรกจะไม่มีออกจากปากกระบอกของไทยแน่นอน
ครับไม่มีแน่นอนครับเพราะว่าเป็นนโยบายสั่งการมาโดยชัดเจนถ้าเราทำออกไปเราก็ ขัดคำสั่งผู้บัญชาครับ
มองอย่างไรที่ว่ามีข่าวว่าทางฝ่ายกัมพูชาเกณฑ์ราษฎร 5,000 คนไปเป็นทหารแลกกับการได้ บ้านได้รถได้อะไรต่างๆเพื่อมาตึงชายแดนเพื่อมาสู้รบกับไทย
อันนี้ก็มีข่าวและมีการปฏิบัติกันตั้งแต่ในห่วงที่มีการปะทะกันในช่วงวันที่ 22 เมษายนถึงวันที่ 3 พฤษภาคมอันนี้มีข่าวแล้วก็มีการปฏิบัติก็น่าจะเป็นการเสริมแล้วก็เพิ่มเติมกำลังของทางด้านนู้นนะครับก็เป็นเรื่องของทางด้านกัมพูชาเขาเราก็ได้แต่ติดตามข่าวสารครับก็น่าจะเป็นการ สับเปลี่ยนหมุนเวียนกับกำลังที่ประจำการอยู่บางส่วนก็อาจจะปลดไปสูญเสียไปก็อาจจะเป็นการทดแทนก็คงจะไม่ได้มากมายอะไรก็คือในพื้นที่ของกัมพูชาในปัจจุบันบางส่วนก็พอสมควรอยู่แล้วผมคิดว่า แล้วก็ให้ความมั่นใจว่าด้วยกำลังของเราของทัพภาคที่2โดยเฉพาะกองกำลังป้องกันชายแดนของเราสามารถที่จะ รักษาอธิปไตยของเราได้ 100% ครับ
หากเกิดการปะทะขึ้นมาครั้งนี้เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ได้การ ยืดเยื้อเนี่ยยืนยันว่าเราจะไม่แพ้นะครับ
แน่นอนครับเป็นไปไม่ได้ที่จะแพ้ผมขอยืนยันเหมือนเดิมครับ